สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ วันนี้ทางร้านของเรารีวิวปิดการขาย สาม รายการนะคะสำหรับวันนี้เป็นโครงรถไถนาเดินตามสยามคูโบต้าทั้ง สาม รายการเลยนะคะสำหรับวันนี้เป็นโครงสยามคูโบต้า เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนนะคะ ทั้ง สาม คันเลยนะคะ สอง คันแรกนะคะ ปิดการขายพร้อมจัดส่งลูกค้าจากบ้านวังน้ำแดงจังหวัดกำแพงเพชรของเรานี่เองนะคะ ลูกค้าเดินทางมาสั่งจองสินค้าที่ร้านและให้จัดส่งนะคะ ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจมาอุดหนุนสินค้าจากร้านของเรานะคะ สินค้าที่ร้านจะเปิดเช็คทำสีทุกคันนะคะสำหรับโครงรถไถนาเดินตามนะคะ นี่นะคะเป็น เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่สองคันนี้ลูกค้าไม่เอาล้อนะคะ ราคา เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สินค้าที่ร้านจะเปิดเช็คทำสีทุกคันนะคะ ลูกค้า ร้านของเราตั้งอยู่บ้านเกาะลำไย ตำบลวังบัว อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โทรสอบถาม ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ หน้าเพจ Facebook ของเราเพจชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่จะมาดูสินค้าตัวจริงปักหมุดได้เลยนะคะ ชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ มาที่คันต่อมานะคะ เป็น เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนเหมือนกันนะคะ คันนี้ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะ เดินทางมาซื้อสินค้าถึงร้านของเราเลยนะคะสำหรับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง เกียร์กลางตัวนูนนะคะ ลูกค้าจากอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะคะ คันนี้ลูกค้าก็ไม่เอาล้ออีกนะคะ ถ้าไม่เอาล้อราคาก็ลดได้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง ตัวนูนนะคะ แล้วก็มีเป็นเสื้อเรียบนะคะ ลูกค้าเสื้อเรียบจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วไทย ค่าขนส่งคิดตามระยะทางนะคะ ระยะทางกิโลละ สิบ บาทนะคะ ระยะทางกิโลละ สิบ บาท ถ้าเป็นใกล้เคียงจังหวัดกำแพงเพชรทางร้านจะจัดส่งให้ลูกค้าช่วยแค่ค่าน้ำมันนะคะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ศูนย์ สอง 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 เก้า หนึ่ง นะคะ สินค้าสวยตรงปกไม่จกตาแน่นอนนะคะ ตรวจเช็คให้พร้อมใช้งานแล้วนะคะ กับโครงสยาม เอ็น ซี หนึ่งสามหนึ่ง นะคะ ตอนนี้เรายังมีให้เลือกอีกหลายคันนะคะ โทรเข้ามาสอบถามแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมสินค้าตัวจริงกันก่อนได้เลยนะคะ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับชาญชัยแท็กเตอร์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ